อ่ะพร้อมนะครับลุยเลย let's go สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่เกิดวันนี้ Happy Birthday ครับ
ฉันไม่ ฉันไม่ ปลัวฉันไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัว เท่านั้นฉัน เหนื่อย
เตรียมพร้อมเลยนะครับสิ่งของมีค่าต่างๆนะวางฝั่งตรงข้ามนะครับล็อกเกอร์วางของนะครับ รองเท้าผ้าใบผูกเชือกให้แน่นครับไม่ต้องถอดนะครับ ถอดแล้วก็วางที่พื้นได้นะครับ จบแล้วครับกดใส่ belt เลยครับ Open Safety Belt เอาขวามือนะตรวจเช็คสิ่งของมีค่าต่างๆให้เรียบร้อยก่อนลงจากเครื่องเล่นขอบคุณครับ thank you
ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง มันสบายดี 원그럼니 Oh, for you. ที่จางหา
พร้อมนะครับตอนนี้ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว ฮู้ฮู้ฮู้ แล้วต่อไปนะครับ20ท่านนะครับเตรียมพร้อมได้เลยครับ สิ่งของมีค่าต่างๆเก็บให้เรียบร้อยนะครับห้ามนำโทรศัพท์มือถือขึ้นเครื่องเล่นนะครับ
It might cause an accident. Thank you for your cooperation. กรุณาอย่านำโทรศัพท์มือถือ กล้องถ่ายรูป ไม้เซลฟี่ติดตัวขณะเล่นเครื่องเล่น อาจทำให้เกิดอันตรายได้ Do not take your mobile phone or selfie stick on the ride. It might cause an accident. Thank you for your cooperation. กรุณาอย่านำโทรศัพท์มือถือ กล้องถ่ายรูป ไม้เซลฟี่ติดตัวขณะเล่นเครื่องเล่น อาจทำให้เกิดอันตรายได้ Do not take your mobile phone or selfie stick on the ride. It might cause an accident.
สวัสดี ค่ะ
Thank you for your cooperation. กรุณาอย่านำโทรศัพท์มือถือ กล้องถ่ายรูป ไม้เซลฟี่ติดตัวขณะเล่นเครื่องเล่น อาจทำให้เกิดอันตรายได้ Do not take your mobile phone or selfie stick on the ride. It might cause an accident. Thank you for your cooperation.
เมียนมาอ๋อ อ๋อ เมียนมา
กรุณาอย่านำ โทรศัพท์ มือถือกล้องถ่ายรูป
I know Myanmar.
ไม้เซลฟี่ติดตัวขณะเล่นเครื่องเล่น อาจทำให้เกิดอันตรายได้ Do not take your mobile phone or selfie stick on the ride. It might cause an accident. Thank you for your cooperation. กรุณาอย่านำโทรศัพท์มือถือ กล้องถ่ายรูป ไม้เซลฟี่ติดตัวขณะเล่นเครื่องเล่น อาจทำให้เกิดอันตรายได้ Do not take your mobile phone and safety.
โอ้โหแล้วดูเนี่ยเนี่ยคนไทย เออไทย เอาเต้นเร็ว ยัง เหนื่อย นี่เวลาฉันพาหมาเดินนี่ฉันก็เต้นเดินไปเรื่อย พาหมาเดิน
กดสาย belt เลยครับกดปุ่มสีแดงครับ Open safety belt Open your belt เอาทางด้านขวามือนะครับจะเช็คสิ่งของค่าต่างๆให้เรียบร้อยนะครับก่อนลงจากเครื่องเล่นขอบคุณครับ
ฉันจะ ฉันอยากไป KFC ฉันอยากไป KFC เร็วเร็วเร็ว Are you excited? ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไง เดี๋ยวยูนี่นะ the first one เลยอะ
<laughs>
พร้อมนะครับรับมือลุยครับ let's go เตรียมพร้อมแล้วต่อไปนะครับ20ท่านนะครับเตรียมบัตรเตรียมคูปองไว้เลยนะครับ 20 person one round
Yeah.
เออนะ
ไม่กลัวไม่กลัว
อายาไม่กลัว
ไม่กลัวความสูงที่กลัวชิงช้าสวรรค์แต่ไม่กลัวรถไฟเหาะ
Same same. I am scare about the Viking.
Scary. Viking.
Viking.
ฉันชอบไวกิ้ง
Really? โอ้ย Viking
ชิงช้าสวรรค์เพราะสูง กลัวความสูงแต่ก็ชอบไง
เหมือนกันกลัวความสูงไงแต่กลัวไวกิ้งอันนี้ love it love in the Viking.
Oh, really?
I scare Viking. I can play everything but
เออใบดีใบดี ใบดีทำอะไรอยู่คะ เออใบดี
เอา
เออใบดีวันวัน happy
โอนน happy เอาพ่อ 아, baby. Baby black one one happy 아오파 KFC.
เอาหัวปาก คำโฮม เอาหัวปาก go to home นะคะ เอาหัวปาก
Oh, so many people.
โอเคไหม
อ๋อแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะลุงๆทุกคนแป๊บนึงนะคะ
ใส่ที่เบล ออกจากหน้าฝ่ามือนะครับแต่เช็คสิ่งของมีค่าต่างๆให้เรียบร้อยก่อนลงจากเครื่องเล่นขอบคุณครับ
ไม่ได้ไม่ได้
อืม อืม
แป๊บนึงแป๊บนึง
Take a And
หาพัดลม Pay again. โอเคโอเค
Picture and maybe free, free, free.
ที่ดำ
Freedom and
โอwaiting
gift, gift.
Driver อะไร gift for FC.
Take a gift. Can I take a gift? Can I take a gift? How many? How many?
ที่30 minutes.
30 minutes.
Yeah.
In KFC go. Okay. Picture of picture. Okay. And KFC take a left.
Take a left. Gift for FC.
And big house, big house. Now free time, now free time. Big house.
ทำไมต้องเป็นทีไปหาขนมเลย
What time? What time?
หลบให้คนก็เดินบ้าง
3ชั่วโมง 3 p.m. 3 p.m. Big house. Take a picture and gift event. Gift. Now free time.
เวลา free time บ่าย 3เจอถ่ายรูปบ้านยักษ์แล้วก็แจกของขวัญเพราะว่ารอของขวัญเพราะว่านึกว่ารถมาแล้วไง
ถ่ายรูปแม่ทางเข้าเลยนะก็เขียนหน้าดีโมตรงนั้นถ่ายรูปหมู่
ถ่ายตรงบ้านยักษ์
ยักษ์
ถ่ายตรงบ้านยักษ์
โอเค
เราก็ไม่ได้เล่นอะไรนะ ไปกับ
ไป
어디였지?
เลยอ่ะหมูเล็กอ่ะ
อันไหนที่ให้
เนี่ยมันเป็นถุงอันเนี้ยที่เซ็นตรงรูปก็ได้นะแจง เนี่ยเซ็นตรงรูปตรงนี้
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นของเขา
นี่
นี่ปากกาเราเอาใส่ไว้แค่นี้นะ
โอเค อันนี้ให้น้องกลับใช่ไหม
เดี๋ยวอันนี้3อันให้น้องเอากลับเดี๋ยวอีกอันนึงของเอาเก็บไว้3อันนี้เอากลับโคเรีย
ขอบคุณนะคะ
โอเคเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่บ้าน
บ้านยักษ์บ่าย 3เดี๋ยวให้น้องพัก
ใช่ให้น้องไปพักหาที่นั่งให้น้อง
Now, three time 3 p.m. Big house. Yeah, big house.
ไอ้ท็อปอะไรดี โฟโต้ โฟโต้
Photo.
ยูอะมา
ครับลูกพี่
아.
ครับ
อะไรของเขา
ยูอะมาด้วย
เดี๋ยวต้องเรียนจะถ่ายรูปด้วยเหรอบ้างไงอ๋อน้องเขาอยากถ่ายรูป
ไม่ได้โยนทุเรียนใส่ใช่ไหม
ไม่ใช่
Now, three time and 3 p.m. 3 p.m.
3 p.m.
บ่าย 3ไปบ้านยักษ์ตอนนี้คือตี time
ตอนนี้คือจะไปไหนก็ไป
ใช่
โอเค
กินอะไรก็กินนี่ไงข้าวเนี่ย
ผมดูว่ามี ข้าวผัดกุ้ง
아, 카파쿵.
ผัดไทย นี่ไง
ผัดไทยข้าวผัดกุ้ง
เขาอยู่ใน
ลองพี่ดู
จะได้แห้งไง
ได้ครับ